โอ้ยแม่งวันกูจะเล่นไพ่
บอกตำรวจจับเลยเล่นไพ่
ถ้ากูเล่นไพ่กูจะจับกูไหม
ตำรวจให้สหมาจับเล่นไพ่
บ้ากูอีก มันเป็นบ้า
<laughs>
มันอยู่อีกแล้วเนี่ยมาแล้ว
โอ้ย ไปไหนคะ
แกมาข้าไป
โอ้ยกระเป๋าทำไมน่ารักจังเลยนี่มีอะไรบ้างอะกระเป๋าใครคะ
แกมาให้ข้ามันห่างกระเป๋าเนี่ย
อ๋อ
กระเป๋าสีสีเขียวเนี่ย
มีอะไรบ้างเธอพกอะไรมาบ้างเปิดให้เราดูหน่อยเร็ว
อ้าวให้แกเปิดเอาเองเลย
เหรอแล้วเธอจะไปไหนอะ
แกมาข้าไม่อยู่
เออจะไปไหนมานี่มาคุยกับเราก่อน
โอ้จะเล่นไพ่อยู่ในมือมันน่ามา
โอ้เล่นไพ่ไม่กลัวตำรวจจับเหรอ
ก็นี่จะไม่อยู่ทำอะไรอ่ะ
<laughs> เออเดี๋ยวแจ้งตำรวจจับเลย
ต้องจับดิ
เออโอ้ย
เอาบินหัวสหองข้าก็ยอม
อะไรนะ มีผัวเป็นสอหอก็ยอมเหรอ
เออ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้มึงจะจับ
ทาโลชั่นยังครับวันเนี้ยทาทาก่อนทาก่อนเดี๋ยวผิวแตกเดี๋ยวผิวแตกเอาจะทาให้เราเหรอ
มา
เออเอา ไม่ต้องเอามาลึกมากขนาดนั้นเออทาอยู่ เอาเอา
มึงทาเองนะ
เอาให้เราทาเองเหรอเอานึกว่าจะทาให้เราไม่ใช่เหรอ
เออ เรื่องอะไร
เอาเรื่องอะไรโอ้เธอนี่เล่นตัวมากเลย
มึงก็ทาเองสิ
โอเคค่ะ เออเอาเอาทาเองเอา โอ้โหทาหน้ายังทาหน้ายังเหลือหน้าแตก ทาหน้ายังคะ โอ้โหน่ารัก
เดี๋ยวแกจะโอนให้ห้าร้อยบาท
อ๋อไปไปกินสุกี้เหรอ
กูเตรียมสีชมพูแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยไป
แกบอกว่าไปไปวันไหนก็บอกแกเวลา
โอเคมีอะไรบ้าง
แกจะโอนให้
กระเป๋าโดเรมอนมีอะไรบ้างคะโอ้โห
หืมมึงอยากจะรู้มึงหาเอาเองเลย
เออมีอะไรบ้างเนี่ยเยอะไปหมดสุกี้แบงค์เนี่ย
อ้าวว่ากูอีก
ไม่ได้ว่าเลยค่ะโอ้โห นี่จะทุบท้องอย่างเดียวเลย
ถ้าแกไม่รักข้านี่
โอ้ยวนมาว่าแกไม่รักข้าเฉยเลยวนมาเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
ฮะ
เอาปิดกระเป๋าไปแล้วค่ะ
ก็ไอ้คนเปิดให้ข้าไปอีก
เออแล้วกินข้าวยังเนี่ย
ยังเลย
ไม่ไปกินเหรอคะ
แกข้านะ
โอ้เอาปิดไว้ โอเค